มาแล้วนะครับมาแล้ววันนี้พจน์ท่าพระจันทร์นะครับ นำพระนะครับสมเด็จจิตรลดานี่วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยบอกได้เลยว่ามีข้อสงสัย ในการดูพระสมเด็จจิตรลดา องค์นี้เนี่ยนะครับเป็นปี 2510 นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าปี 2510 เนี่ยจะเป็นพระที่ไม่ค่อยหนามากนะครับเราจะสังเกตง่ายๆเบื้องต้นก่อนนี่จะไม่หนามากนะครับพระเนี่ยปีนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามวลสารค่อนข้างเยอะนะครับองค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์ที่บอกได้เลยว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเนื้อเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะมีส่วนที่เป็นเรซินนะครับเนาะผสมกับมวลสารที่ผสมเข้าไว้แล้วนะครับซึ่งผมบอกได้ว่าด้านหน้านะครับบริเวณด้านบนเนี่ยมวลสารเนี่ยจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราต้องไปสังเกตมวลสารจากด้านล่างนะครับคือด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเราจะต้องดูความคมชัดของพิมพ์ คนไหนที่มีข้อสงสัยนะครับนะผมบอกได้เลยว่าต้องตั้งใจดูเพราะว่าพระรุ่นนี้เป็นพระที่นะครับมีความสำคัญเนี่ยสำคัญอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือพระเนี่ยมีการเลียนแบบสูงมากเก๊เหมือนมากบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราจะดูยังไงถึงจะได้พระแท้เราจะดูยังไงถึงจะดูได้ว่าพระไม่แท้เป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดสำคัญพิมพ์ส่งต้องชัดนะครับบัวต้องเด้งเด้งคมคมเห็นไหมกลีบของบัวเนี่ยเด้งออกไปเลยคมชัดมากเส้นของมือเห็นไหมครับคมจริงๆนะเห็นไหมคมนะครับ แข้งนะครับเนาะบริเวณขาเนี่ยมีความคม องค์นี้เนี่ยผมบอกได้เลยความคมชัดถูกบดบังด้วย ทองที่ปิดคราบขี้ฝุ่นที่เกาะเกอะกลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการดูเราจะต้องขยายเข้าไปดูให้ชัดกว่านี้อีกนะครับนะเห็นไหม นี่อันนี้คือจุดสำคัญในการดูเลยนะครับเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยนะครับนะของ ชั้นเนื้อเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นคลื่นออกมาอย่างนี้เลยข้างบนที่เป็นเรซินตรงนี้เป็นส่วนผสมเห็นไหมครับเป็นส่วนผสมที่นะครับอยู่นะครับบริเวณ นะด้านหลังขององค์พระนะครับเดี๋ยวเราจะขยายให้ดูว่าเราควรจะต้องดูอะไรบ้างนะครับมวลสารมีอะไรบ้างแล้วเราควรจะดูอะไรบ้างนะครับการดูเนี่ยผมบอกให้เลยว่า การเทขององค์พระเนี่ย พิมพ์เนี่ยมันจะต้องนะพอเวลาที่เทเต็มพิมพ์แล้วเนี่ยเห็นไหมขอบเวลาสุดพิมพ์ประมาณนี้เขาก็จะปาดเนื้อล้นเนื้อเกินออกเห็นไหมครับจะมีรอย taper ของขอบเพราะฉะนั้นพระ ไม่ว่าจะเป็นปี 0910 จะไม่หนามากเห็นไหมครับนะจะมีขอบ taper ของพิมพ์อยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วที่สำคัญด้านหลังก็จะฝนออก เวลาเทเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเรียกว่าปูดตะปุ่มตะป่ำนะท่านเองเนี่ยพระองค์เองเนี่ยก็จะฝนออกนะฝน ให้เรียบเลยฝนออกให้เรียบแต่ taper ของขอบยังอยู่ อย่าลืมนะครับเวลาที่เราส่องเข้าไปปุ๊บเนี่ยจินตนาการไปตามผมได้เลยหรือว่าส่องเนี่ยเหมือนคุณเอากล้องส่องพระส่องได้เลย คุณจะเห็นมวลสารต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะครับเห็นไหมมีเม็ดเขียวๆแบบนี้อันนี้คือมวลสารนะครับอันนี้คือเม็ดแดงๆแบบนี้นะครับมวลสารที่ใส่เข้าไปเห็นไหมครับจะมีเกสรดอกไม้นะครับมีเม็ดเขียวๆเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเราจะต้องส่องเข้าไปในเนื้อแบบนี้ทุกองค์นะครับอันนี้คือจุดที่สำคัญนะครับ พระสมเด็จจิตรลดาเป็นพระที่เรียกว่านะทรงคุณค่าเห็นไหมครับ เห็นไหมมวลสารเม็ดเขียวๆเห็นไหมครับมวลสารเม็ดแดงๆเห็นไหมต้องมีเหมาะสมนะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือจะต้องมีความแห้งตึงนะครับเห็นไหมเนื้อมวลสารเนี่ยมีการเริ่มเหี่ยวย่นแล้วนะครับมีการเหี่ยวย่นขององค์พระเพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่เรซินอย่างเดียวที่นำมาเทมีผสมผงผสมเกสรดอกไม้ผสมส่วนต่างๆเข้าไปจนทำให้เกิดเห็นไหมครับธรรมชาติที่เกิดการเหี่ยวย่นอันนี้คือจุดการดูธรรมชาติพระที่ดีนะครับเนาะด้านหลังเห็นไหมครับเห็นไหมด้านหลัง เห็นไหมเรียบตึงเลยเห็นไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยนะครับเราต้องหมั่นดูนะครับแล้วก็ศึกษาการดูแบบนี้เรื่อยๆใครที่มีข้อสงสัยมาดูคลิปย้อนหลังกันนะครับนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ดูแล้วมีความรู้หรือว่าใครที่ดูแล้วไม่มั่นใจเจอพระแบบนี้ที่ไหนแนะนำมาหาพจน์ท่าพระจันทร์นะครับคุณได้เป็นผู้นำพาแล้วก็มีรายได้ส่วนหนึ่งเป็นของคุณด้วยไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปวัดดวงเดินทางมาที่อาคารพจน์ท่าพระจันทร์หรือนะครับนะโทรติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับเนาะออฟฟิศปิดวันเสาร์1วันนะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0626628919 ได้ 025143235 ปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์แล้วเดินทางนะครับเนาะยินดีมากนะครับสำหรับท่านที่มีพระเครื่องนะครับพระบูชานะครับรวมถึงวัตถุโบราณต่างๆนะครับเนาะกระเพาะปลาเก่านะครับของสะสมโบราณนะครับนึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยนะครับยินดีรับซื้อรับเช่านะครับเนาะแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปพบ ท่านได้นะครับนะนัดหมายได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับดูแบบนี้ใครมีนึกถึงผมเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับผม